สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ผม WORGAMER วันนี้เราอยู่ในเกม Rising Storm 2 Vietnam
Cover me, buddy. I'm reloading.
ตายแล้วซ้ำทำไมเนี่ยเพื่อน
Final objective.
ดาวหนึ่ง ดาวสอง
Calls or you'll all be cactus!
ยิงเพื่อนตัวเองหรือเปล่าวะเมื่อกี้ ก็เลยเพื่อนมาตามทำไมเนี่ยเฮ้ย มาทำเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย ตอนนี้มันที่กู <laughs> เอ้ย ที่อื่นมีให้เล่นเยอะแยะมาเล่นที่เดียวกัน แล้วแถมมาเบียดโอเควันนี้เราก็จะมาเป็นพล sniper แต่จริงๆแล้วเกม sniper ของเกมนี้มันไม่ได้ยิงง่ายเลยนะท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะใช้ยากพอสมควรเพราะว่าเราเล็งอย่างนี้มันจะสั่น อ่ะทำไมไม่สั่นวะ น่าจะเป็นตอนที่มันเหนื่อยแล้วมั้งผมก็ไม่แน่ใจอ่ะนะโอเคท่านผู้ชมอย่าลืมกดดู 4K กันด้วยนะตอนนี้เรา record แบบ 4K แบบ
We are taking Bravo.
สนุกสนานกับความคมชัดแล้วกันระดับ 4K ครับ ผมเอ้ย
We are taking Alpha.
มาแอบตรงนี้เหรอ เจ้าคิดว่าเจ้าจะทำอะไรฮะ ฉันนี่ระดับ marksman โอ้ย มีสองตัว
We have taken Bravo. We are taking Alpha.
อ้าวดาวแล้วนี่หว่า หรือเปล่า8 เมตรเหรอ น่าจะดาวตัวนี้ กระสุนหมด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  อ้าวโดนไหม ขอให้โดนแล้วกัน
We are taking Alpha.
กระสุนหมด ดาวไหมนะเอาดาวด้วยโอเค เพื่อนของเราวะนะ โอเคเพื่อนของเรามาเติมแล้ว ฝั่งขวานี่ค่อนข้างที่จะโล่งเลยทีเดียวนะ ผมหามุมใหม่เล่นดีกว่าทุกคนไปข้างหน้า <laughs> เฮ้ย โอเค ตายแบบดีเลยนะทุกคนเล่น220ปิง <laughs> โคตรปิง แต่ก็สนุกนะฮะ เกมนี้ เป็นเกมที่ผมชอบอยู่แล้วครับยิงกันในป่าผมชอบแอบนะ มีสไนยิงกัน
Reloading, hang on.
ยิงมาจากไกลๆ
Sniper! Sniper!
โดนไหมนะโอ้โหเต็มเต็มไม่ดาวด้วยวะทุกคน โดน2 เม็ดดาวไหมรอบเนี้ย คงดาวแล้วมั้งอะ ได้ยินเสียงจึ๊กๆหรือว่ามันโดนไม้วะนะ โอ้ทำไมตรงนี้มันโล่งอย่างวะ เฮ้ยศัตรูข้างหน้า มีมีดปะ ไม่มีมีดปะ จะทำไงดีวะ <laughs> เสียดายไม่มีมีด
We are taking Charlie.
ตอนนี้น่าจะงง ผมบอกได้คำเดียวว่างง ระเบิดไปจากไหน
Charlie down.
โอเค โอเคโอเค ถือว่า reflex นี้ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่ สำหรับเกมนี้ <laughs> ถ้าเล่นเกม PUBG น่าจะชิล เฮ้ยทำไมมันออกไม่ได้ มันบั๊กแล้วล่ะ โอ้โดดหน้าต่างไม่ได้ เก็บปืน AK ได้ด้วยวะ ข้างล่างนี่มีถ้ำด้วยเว้ย <laughs> มันจะทะลุไปที่ไหน มันกระสุนด้วยโอ้ตันแล้วเหรอน่าจะเป็นที่พักเก็บของ เสียงเพื่อนไหมนะ มีการช็อตไฟ กัน
We are taking Delta.
ดาวอีก2โอ้เยียอยู่ไหนหนอ ศัตรูอยู่ไหน โอ้โหโอ้โหเพื่อนสเปรย์ยับตอนนี้ อยู่ในรูนี่ป่ะ ไปแล้วเพื่อนข้างขวา โอ้ โอ้เย่ละ <laughs> เกือบตาย อ้าว ไอเสียง น้ำไหล ว้าว
Wait a sec, okay?
เสียงอะไรในบ้านวะ ใครเลี้ยงหมาข้างใน บักเหรอ นั่นไงบัก <laughs> นึกว่าเสียง หมาวิ่ง นะ อ๋อเสียงคนยิง แถวนี้ไม่เห็นมี enemy วิ่งวะนะ ถ้าใครเขายิงมาวนะเฮ้ย โอ้ โห เละเป็นโจ๊กเลย <laughs> เฮ้ยสไน
We are taking Charlie.
อ่า ฮ่าโดนด้วยอยู่ตรงนี้นี่เองเหรอโดนปะนะเออโดนนี่หว่า คนนี่หว่า อ๋อเพื่อนเรา ข้างในมันอ๋อเพื่อนของเรา เอ้า
Find cover!
เอ้ยโอ้โอ้ยจ่อจ่อจ่อหลบหลบดิจิตอลหลบดิจิตอล
Now Charlie!
ใครยิงมาเมื่อกี้ อยู่ไหนขอเช็คชื่อหน่อย
We have clearance to engage. Be ready.
โดนมันนะ โดนเถอะ ไม่โดนเหรอโอ้ยโดนนี่หว่า <laughs> โดนแต่ไม่มีการบอกเลยว่ามันโดนหรือไม่โดนนะฮะ เรายิงแบบแรนดอมไปเลย โอ้ย มีใครแอบส่องเอ้ย โอ้โห ภูมิลำเนา โคตรแบบ ธรรมชาติ เช็ค กระสุน
Gotta reload. Cover.
เช็คกระสุนให้พร้อมกระสุนเฮ้ย โดนไหม โดนไหม ไม่โดน มีคนยิงจากขวามือ ไม่รู้ใคร
Sniper fire!
โดน โหยิงโดนแบบดีเลยอะทุกคนเอ้ย ต้องทนนะปิง200เกมนี้ซื้อมานานไม่ได้เล่นเลย กลับมาเล่นก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนของเราวิ่งมา
Reload.
เติมกระสุนเช็คกระสุนให้พร้อม เวลายิงแล้วจะไม่มีปัญหา นี่จะเสียงปืนของเพื่อนของเรา
Don't let up for a second. Somebody kill that
โอเค ดาวไปหนึ่ง
Die, you Charlie son of a bitch!
อ๋อตัว นี้มันปั๊มยานี่หว่า What the โอเค ยิงทะลุฟาง เฮ้ย เสียงมันอยู่แถวนี้ปะ ดาว ถ้าตรงนี้ปีนได้ไม่โคตรเจ็บอ่ะอ้าว อ้าว ปีนไม่ได้นี่หว่า เก็บกระสุนได้ด้วยเหรอ เก็บไงวะโอเคสวย มันมีตัววิ่งไปเมื่อกี้ อยู่นี่นี่เอง โอเคดาว จุดสี่ยังผมยังอยู่คนเดียวนี่หว่า มาแล้ว เสียงหลุด อุ้ยมาแล้ว
Ở thế giới bên kia.
เสียงตีนเพียบเลย
We are taking Charlie.
โอเค เพื่อนของเรามาเติมแล้ว ดาว โอ้ my god ด่านนี้มันดีไหม <laughs> มันแบบมันอิสระดีครับทุกคน ผมชอบหน่อยเวลาเราเดินไปโน่นไปนี่หามุมเล่นอะไรเงี้ยมันไม่จำกัด ก็ถือว่าดีเลย เจอ มีคนนอนตรงนี้
And stay dead, asshole.
ดาวเนี่ย โอเคดาว
Gotta reload. Cover.
โอเคดาว Reloading โอ้โอ้โอ้ข้างบ้าน เครื่องบินตก กับศพทหารเฮ้ยเจอ ทำอะไรนั่นน่ะฮะ <laughs> ทำอะไรน่ะ เอฟเหรอเฮ้ยเจอ โดน โอ้ยิงเพื่อนตัวเองว่ะ ใช่ปะ <laughs> ยิงเพื่อนตัวเองว่ะ <laughs> sorry โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บอย่างนี้ต้องพันก่อน อยู่ในบ้าน มันกราดมาเลยวะเนี่ย น่าจะดาวแล้ว เอ้ยบ้าน F เนี่ยมันก็น่าเล่นเหมือนกันนะ เฮ้ย เออ ยิงไม่ดาว รีโหลดให้ไว เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งวิ่งมาฝั่งนี้ไม่ใช่หรออยู่ไหนแล้วน่ะ
Return to the combat area.
โอ้ my god โอ้ my god วิ่งมาเกินไม่ได้ โอ้
We have taken Foxtrot.
น่าจะอยู่ในพุ่ม ตัวนี้ยิงในพุ่มไม่โผล่เลยเว้ย นี่แน่ เช็คด้านข้างมีคนไหม เฮ้ยข้างหน้ามีคน มันต้องแอบมันต้องแอบมันต้องแอบจ้า มีอีกตัว โดน
Echo.
ดาว โอ้ย แบบนี้ถือว่าทำดี ตรงนี้น่าจะเป็นของเราแล้ว เราต้องไปยึด G น่าจะเป็นที่สุดท้าย งั้นทำการบีบเข้าไป เฮ้ยขวามือมีตัวนึง โอ้เจ็บว่ะ เจ็บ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  เจ็บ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 โอเค เคลียร์ ทำการเข้าบีบเฮ้ย ดาว โอ้โหโอ้โห
Stay alert. We're nearly there.
We got this, guys. They killed him.
โอเคศัตรูเคลียร์
Anh em.
โอเคดาว ตอนนี้เราบุกถึงรังเลยนี่หว่าทุกคนเอ้ย
Return to the combat area. Victory.
ตอนนี้ฝ่ายสหรัฐชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้แมตช์นี้ค่อนข้างที่จะสนุกเลยครับทุกคนโคตรมันโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับวันนี้ถือว่าสนุกมากแล้วก็ด่านนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยี่ยมไปเลยค่อนข้างที่จะ ถูกใจนะฮะ ว่ามันอิสระหลายเลยนะโหมดนี้ มันดีเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์